โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้สวดสรรเสริญ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อเตรียมความพร้อมของใจ เป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีเด็กหญิง Isabel Solvilla เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรทองสมัยวรจิต เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรสิริเพ็ญประมูลทรัพย์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายดีซี จะได้จัดขึ้นในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อสั่งสมเสบียงบุญร่วมกัน ซึ่งงานบุญในวันนี้ สาธุชนทุกท่านได้สั่งสมบุญ ทั้งทำทานคือการให้ คือได้ถวายไทยธรรมและตักบาตร ได้รักษาศีลห้า เพื่อจะเป็นหลักประกันของการมาเกิดเป็นมนุษย์ และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อสั่งสมปัญญาบารมีร่วมกัน